มาต่อกันเลยนะครับใน part ที่ 6 กับ Resident Evil ภาคที่ 4 ไปลุยกันเลยครับ มีกระสุนข้างหน้า TMP 50 นัด กระสุนปืนพกอีก 10 นัด แล้วเดินดูรอบๆก่อนว่ามีของ drop อีกหรือเปล่า จากการที่ยิงซอมบี้ ที่มาล้อมบ้านเราเมื่อกี้ที่เราได้เข้าไปซ่อน น่าจะหมดแล้วไปลุยต่อกันเลย เอกสาร ดูต่อกันเลยครับ
Welcome.
ดูพ่อค้าหน่อยซิมีของใหม่หรือเปล่า
Got a selection of good things on sale, stranger. What are you selling?
ยังนี้ยังก่อน
Come back anytime.
ไป เดินหน้าต่อ มีให้เลือกสองทาง ลองเอาซ้ายแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดี กลไกกำลังทำงาน เปิดเรียบร้อย เข้าประตูไป ไอสตาร์ โห เหมือนรออยู่เลย ยิงยิง แอชลีย์ปิดซ่อนก่อน การบู๊คนเดียวน่าจะสะดวกกว่านะ ที่จะมีแอชลีย์ตาม มาเลยเข้ามาเลยยิง เป่าเหรอ ยิงยิง ยิงอีกยิงอีก ยังไง ปืด อ้าวกระสุนหมดโอ้โหโดนไปหนึ่งดอก ไม่โดนดอกครั้งที่สอง เติมเลือดกัน มีกล่องหนึ่งกล่อง เงิน 1,000 อะไรไม่ต้อง เตะ ลงไปตามงานเก็บงานเอา ลงมาลงมาไม่ต้องขึ้น มีดมีดมีด เรียบร้อย เงิน700ใช้ sniper โอ้เข้าข้าง โอ้ย ยิงยิง เตะ ตามด้วยมีด เข้าข้างเหรอ นัดเดียวจอด เดินดูรอบๆก่อน กองหนึ่งกลอง ข้างล่างอีกหนึ่งกอง กระสุนช็อตกัน5นัด รีโหลดเตรียมพร้อม ขึ้น เฮ้ยกล่องอยู่ข้างล่างอีก นับกระสุน มา พร้อมที่จะลงไปแล้ว เอาไปเตะบันไดเจอ ลงไป ไอ้สาวเลื่อยมาเลย สองตัวเลยเหรอ เข้ามาเลยสองตัวมาเข้ามาเลย ไม่โดนล็อกไม่โดนล็อก ระเบิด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  ระเบิด ระเบิดไฟ คนละลูกไปเอาไปคนละลูกเขาโดนเดี๋ยว ขึ้นมากัน ต้องขึ้นมาล็อก เดี๋ยวไป มาขว้างอะไรเหรอ ขว้างอะไร ลงไป ขึ้นมาลงไป ลงไป TMP กระหน่ำยิงยิงไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเรียบร้อยไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง ยิงกระหน่ำยิงยิงยิงเรียบร้อย เอากุญแจก่อน กุญแจ อยู่ตรงไหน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 อีก เก็บตังค์ก่อน นี่ ตรงไหนนี่ ได้ขึ้นกัน ลงมาลงมา ยิง หัวงอกเหรอหัวงอกเหรอ เรียบร้อย เข้าประตูนี้ ไขกุญแจเข้าไป มีกล่องวางไว้อยู่ กระสุนปืนพก ชั้นล่างด้วย กระสุนปืนพก ระเบิด มีหน้าต่าง มีกล่องซ่อนไว้2กล่อง ได้จี้ที่ติดกับหน้ากาก ได้2อันแล้ว ประตู ระเบิด ไปเอาไปกิน จะเป่าเหรอ โดน โดน กระสุนหมดอีก เดี๋ยวถอยก่อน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  มาเยอะมาเยอะ shotgun แหละจังหวะนี้ต้อง shotgun แล้วแหละ shotgun แล้วแหละ หนึ่งนัด shotgun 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 เติมกระสุนก่อน แฟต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  โอ้โห มีกล่องไหมมีสองกล่อง ไป เราจะไม่ผ่านประตูเลยนะครับเราจะกลับไปเข้าอีกทางหนึ่ง เส้นทางหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ เราจะกลับไปรับแอชลีย์แล้วก็ ย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง แอชลีย์มา อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นขวามือ ไปทั้งสองทางเลยนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมี จี้ ที่ใช้ผสมกับหน้ากาก อีกอันเป็นอันสุดท้าย เดินลุยเลย ฝั่งนี้เจอกับยักษ์เอลกิแกนเต้ ลีออน ข้างบนหน่อยเดี๋ยวเพิ่งมานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนไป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  ไปไปอย่าเปลี่ยน จังหวะนี้แหละ TMP กระนำยิงกระนำยิงกระนำยิง มานี่มานี่มาตามมานี่ตามมานี่ นำยิงกันนำยิงกันนำยิง มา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 นี่มานี่มานี่มานี่ ตัวอ่อนออกมาแล้วตัวอ่อนออกมาแล้วตัวออกมาแล้ว ฟันฟันฟัน ฟัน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  ตามมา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 มานี่มานี่ แกได้แล้วกุญแจแล้ว เดี๋ยวได้มาแล้วเสียงมาแล้ว มามามา ตามมาตามมา ไป จุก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  ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุน นี่แหละนี่ยิงยิงยิง ยิงมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วตัวอ่อนออกมาแล้ว ไรเฟิลยิง เรียบร้อย หลบหน่อย เงิน 15,000 เก็บของ เก็บ มันจะมี เราที่เรากลับมาเอาจี้นี่จี้ตัวนี้นะครับ ที่ผสมกับที่ไปรวมกับหน้ากาก ก็จะขายได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะ ไป ไขกุญแจ ข้างบนมีพ่อค้า กระสุน เดินดูรอบๆก่อนมีกระสุนอีกไหมเผื่อมี item drop ให้เราบ้าง เข้าไปในบ้านแล้วกัน บ้านมีที่ save ก็เอกสาร โอเค สุดไรเฟิล10 นัดเลย เสียไว้ก่อน save แล้วก็เดินทางต่อเลย เดินทางต่อ บรรยากาศบางเวง มีดักอยู่ข้างบนไหมนี่ มีดักอยู่ข้างบนไหม มีกล่องหนึ่งกล่อง แน่มียืนอยู่ตรงนู้น ต้องใช้ไรเฟิล ส่องไปหนึ่งนัด มีอีกไหมมี อีกหนึ่งนัด เคลียร์ทาง ย่างก้าวขึ้นไป แล้วก็จะมีมาบนกระเช้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะใช่ ยิง ยิงเยี่ยมไหมแอลลี่ ยิงฟรีครับยิงฟรี reload สักหน่อย มาอีก3เหลืออีกหนึ่ง ล่วงลงไป reload รอ มาอีกไหม มาอีกหนึ่ง เชียงอยู่ไหน ใกล้ถึงแล้ว หน้าต่างกระโดดเข้าได้ มีอะไรไหม เปิดล็อกเกอร์ ระเบิดแฟลช กระสุนปืนพก ไปเลย เหมือนทางนี้จะมีทางไป แฮร์รี่รออยู่นี่แหละ ระเบิดไปสิ เปลี่ยนเป็นปืนพก ดักรอเหรอ รอเหรอ โดนเตะไปดิ มีหนอมีหนอ เอา reload อึดจังอึดอึดอึด อึดโอ้อึด เฝ้าหีบเหรอ ในสีเหลือง กลับไปรับแอชลีย์แล้วก็ ลุยต่อ reload กัน
Follow me.
ไปเอลี่ save ก่อน มีกระสุนวางให้ ทีมปี50 shotgun 10ปืนพก10ไปลุยเลย ข้างหน้ามีบ้าน หลังใหญ่หลังหนึ่ง ดูสิข้างในมีอะไร รู้สึกไม่ค่อย ดีเหรอ
You better stay outside. Ashley, go hide.
ให้รีบไปหาที่ซ่อนข้างๆก่อน ค่อยๆแง้มเข้าไป เป็นเหมือนโรงนา มองซ้ายมองขวาอะไร อะไรแวบผ่านหน้าไป แวบมาอยู่ข้างหลังเรียบร้อย บีบคออีกตามเคย หยอด โดนกระแทกมาอีก เจ็บนะเนี่ยรู้ไหม ตัดด้วยมือเปล่าโอ้โห พละกำลังนี่สุดยอดนะ ค่อยเดินมา จะเอาไงก็เอา หลบไปได้ เคลียร์ถัง เป็นถังน้ำมันนะ
Hasta luego.
ไว้โชคดีนะ แล้วก็ อย่างเท่ แต่มันไม่จบเท่านี้ละสิ ถึงกลับต้องเผยท่าแท้ออกมาเลย พร้อมตั้งนานแล้วเถอะ มาเลย มาเลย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 เข้ามาเลยเข้ามาเลยเยอะ มีถังให้มีถังให้ ย้อนกลับกัน มีการเดือยเข้ามาด้วย ช็อตกัน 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 หลบได้หลบโอ้ครั้งสอง เอ้ย เหลือนิดเดียว หมูมีติดต่อกันสองครั้งเลยเหรอ โจมตีติดต่อกันสองครั้งแบบนี้ ระเบิดไฟระเบิดไฟระเบิดไฟ ระเบิดไฟ ไรเฟิลลองไรเฟิลดูอ๋อขาดไปแล้ว แต่ก็ยังไม่จบอีก อ๋อวืดไม่โดนไม่โดนไม่โดน หลบได้อีกไหมอีกไหมไม่นึกว่าจะมีสองครั้งเหมือนแต่ก่อน ล่วงล่วงล่วง อ้าวล่วงเหรอ อ๋อ กดดัน ยิงล่วงอีก ขึ้นไปอีกแล้ว อย่าทำไมอย่าทำไมจะทำอะไรเมื่อกี้นี่ ยังไม่ทำใช่ไหม นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย reload reload เกาะขึ้นบนดีจัง เอาไรเฟิลนี่แหละเอาไรเฟิลนี่แหละ คานอ๋อ โอ้ นัดหนึ่งนัดหนึ่ง ใกล้ๆอ้าว นัดสุดท้ายตายพอดี ตายซ้ายก็ดี มีลูกตาไหลออกมา ก้มลงเก็บ ข้างบ้านก็ พังลงมา จะเป็นทางออกพอดี ลูกตา ดูสิ ให้ตังมา30,000เมื่อกี้นี่นัดสุดท้ายยิงออกไปหมดพอดีแล้วก็ตายพอดี เก็บของหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คชั้นสอง ของเพียบของเพียบ ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ต้นยาสีเหลือง สีเขียว ออกตรงที่ ไฟมัน เผาไม้พังลงมาตรงไหนเอานี่ไง กระโดดลงมาอย่างเท่
Are you okay, Leon?
โอเคอยู่ครับ ไปเดินทางต่อ นี่พ่อหมอปวดขามายืนรอ ไม่มีอะไรซื้อหรอกเจอข้างหน้าก็แล้วกัน ขึ้นลิฟต์ กระเช้า ไหนดูซิขากลับไปเจออะไรไหม ไม่เจอนะ ตัดเป็นคัตซีนให้ ใกล้ถึงประตูแล้ว ประตูนี่หรือเปล่าที่ต้องเอาลูกตามาใส่ ลูกตาไปส่อง กลไกก็จะทำงาน ไป น่าจะเข้ามาสู่ปราสาท กระสุนโอ้โหไปโฟมหมดเกลี้ยงเลย สมยากัน ไม่ได้อยู่นี่แหละ รถมา ถอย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 
Follow me.
ไป เอาแล้ว ตามมาอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องลูกซองจังหวะนี้ต้อง ลูกซองยิง เอลลี่ Reload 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แฟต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  เรียบร้อย
Follow me.
ไปเอลลี่ ทีมปี30นัด ไอเทมใหม่ ขายได้เยอะไหมนี่ มาอีกแล้ว มาแล้วแล้ว
On the other side of the bridge.
Yeah.
You take that one.
Okay.
Ready?
เจอกันหมุนครับเจอกันหมุน หมุนสะพานขึ้นตามมาไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก
Come on.
Yeah.
ไปกันเถอะ